เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกคือถ้าไม่ใช่เป็นแบบทองคำแบบที่จับต้องได้แบบทองคำแท่งทองคำรูปพรรณ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการซื้อแบบทองคำแบบออนไลน์ นะครับทองคำออนไลน์ก็จะมีอย่างที่บอกซื้อผ่านแอปกระเป๋าตังค์ เนาะมีข้อดีกว่าการไปซื้อทองคำที่มันจับต้องได้นะครับเหตุก็เพราะว่าจะมีขั้นต่ำในการซื้อ
อ่ะ อ่ะ
อันหนึ่งสลึงบาทหนึ่ง whatever อะไรอย่างเงี้ยเนาะคือบางคนก็ต้องบอกตัวว่าอาจจะไม่ได้มีเงินจำนวนเงินมากพอที่จะมีก้อนมากพอที่จะไปสามารถซื้อเงิน1
อืม
บาทเอ้ยแบบทอง1 บาทหรือว่าทอง1 สลึงได้ นะครับแต่ถ้าคุณซื้อออนไลน์ยกตัวอย่างผ่านแอปกระเป๋าตังค์คุณสามารถซื้อเป็นเศษทองคือเรียกว่าแบบ
เท่าไหร่ก็ได้
0.01 ของทองก็ได้คุณไปซื้อทอง10
ของทอง
บาท10 บาทคือหมายว่าใช้เงิน10 บาทไทยอ่ะแบบ10 บาทเหมือนกับ10 บาทที่แบบเหรียญ10 บาทอ่ะคุณซื้อทองแค่10 บาทคุณก็ซื้อได้
อืม
คือเรียกง่ายอันนี้มันกรรมหนึ่งของการลงทุนสมัยใหม่ นะครับก็คือเรียกง่ายคือคุณไม่ต้องไปซื้อทองที่แบบจับต้องได้นะคุณซื้อทองออนไลน์แล้วคุณก็สามารถใช้
อืม
จำนวนเงินที่มันน้อยกว่าเยอะมากๆเนาะในการที่จะเริ่มลงทุนในทองได้นะครับ
แล้วก็เอาไปโม้กับเพื่อนว่าเราซื้อทองทุกวันเลยดูเหมือนเป็นคนรวย